รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับคุณโจครับสวัสดีครับคุณโจครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้มาแล้วครับตามคำเรียกร้อง
แน่นอน ผมรอมาสอง
รถยนต์ Mercedes AMG CLA สามสิบห้า
เฮ้ย
ก่อนหน้านั้นนี่ สี่สิบห้า ใช่ป่ะ
อ่าสี่สิบห้านี้
ตอนนี้เบนซ์นี่เขาทำให้มันต้องบอกว่า สามสิบห้า พอ
คือมันแรงกำลังดีหรือว่ายังไง
ใช่คือไม่ไม่เหนื่อยมากเกินไปสี่สิบห้า นี่บอกโหบางคนบอกแรงมากเกินไปแล้วพอ
อืม อ่าฮะ
สามสิบห้า เนี่ยมันลงตัวให้แรงกำลังดี
ครับ
กินน้ำมันโอเค
ครับ
นะ แล้วก็เรื่องของ maintenance อะไรพวกนี้ด้วย ก็ถือว่าแล้วมันช่วยลดน้ำหนักด้วย
อืม อืม
ก็ทำให้จริงๆแล้วแรงม้าที่น้อยลงแต่ว่าสมรรถนะการขับขี่ก็ยังสนุกอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ยบางคนบอกว่าโอ้ยขับ ซี แอล เอ สามสิบห้าแล้วมันจะสนุกเหรอ
ขอให้ลองก่อนเถอะ
<laughs> ต้องขอให้ลองใช่ไหมขอให้ลองก่อนเนอะ
<laughs> ขอให้ลองก่อนเถอะ อย่าไปสบประมาทไอ้คนที่ถามว่ามันจะสนุกเหรอเนี่ยขอให้ไปลองก่อนเถอะ
เออ เออนั่นน่ะสิ เออ ไปลองก่อน
อย่าไปคิดว่าโอ๊ยแค่นี้มันจะพอเหรอมันจะพอ
อืม
เอาให้พอก่อนเถอะลองก่อน
เอาไว้พอก่อน
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ มีเงิน สี่ ล้านบาทวันนี้นะครับ อยากซื้อรถเก๋งซีดานสักคันหนึ่งที่ขับสนุกหรูหรา แรง มีความสปอร์ต แล้วก็มีระบบความปลอดภัยครบๆ ต้อง Mercedes-Benz AMG CLA สามสิบห้า โฟร์ matic คันนี้ครับ ขาดอีกพันหนึ่งจะ สี่ ล้าน สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทำไมถึงต้องมี ซี แอล เอ สามสิบห้า AMG คันนี้ ผมบอกอย่างนี้ก่อน ความแรงความดุดันอาจจะไม่ได้ไปหนักหน่วงเท่า สี่สิบห้า แต่ Mercedes-Benz ก็มองว่าตัว สามสิบห้า รหัส สามสิบห้า AMG นี่แหละ ก็ขับสนุกเพียงพออยู่แล้ว แต่ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกันนะครับ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ถ้าเป็นตระกูล สี่สิบห้า น่ะแรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ คร่าวๆนะครับ แต่พอเป็นคันนี้เนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยหก แรงม้า ที่รอบสูงสุดก็คือ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดก็ สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ สามพัน ถึง สี่พัน รอบต่อนาที คือถ้าดูตัวเลขอย่างนี้ต้องบอกพอเลย เหลือๆ อย่างที่สอง อัตราเร่งครับ ศูนย์ถึงร้อย คันนี้วิ่งอยู่ สี่จุดเก้า วินาทีเท่านั้นเอง top speed นี่เขาเคลมเอาไว้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บนไมล์หน้าปัดนี่เขาให้ถึง สองร้อยแปดสิบ นะ ถือว่าเป็นรถที่ขับแรงขับมันเลยแหละสำหรับรถตัวเล็กๆอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่ององค์ประกอบอื่นๆ เอาเรื่องขับก่อนเลย ถามว่ามันขับแรงขับมันสะใจยังไง มันมีโหมดให้เลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่ปกติคือ Comfort Sport Sport Plus แล้วก็มี Individual แล้วยังมีโหมดที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือโหมดที่เขาเรียกว่า Slippery ก็คือในขณะที่ฝนตกถนนลื่นจำเป็นยังไง รถที่ม้าเยอะๆ torque เยอะๆแบบนี้โหมดนี้มันจะช่วยเวลาฝนตกถนนเปียกทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยนะครับเนี่ยมี center ตรงกลางสีแดงแบบนี้นะครับลักษณะตูดตัด AMG ลืมบอกไปว่ามีปุ่มสปอร์ตตรงนี้ปุ่มตรงนี้ก็เลือกได้เลยจะเอาโหมดอะไร ฝั่งนี้ก็มีปุ่ม traction control กับปุ่มในเรื่องของโหมดตัวเกียร์นะครับแล้วก็ตัด Auto Start Stop พวงมาลัย Multi Function หน้าจอนี่ก็ควบคุมเอาไว้ได้หมดนะครับเนี่ยบนนิ้วนี่มี touchpad ให้ที่นิ้วโป้ง อีกอันที่น่าสนใจก็คือมือจับประตูด้านข้างครับ เวลาปิดประตูเนี่ยเออเขาทำ curve ให้มันแบบมือสอดเข้าไปแล้วจับแบบจับเลยอ่ะนั้นจะเปิดจะปิดก็ไม่ใช่ลักษณะนิ้วเกี่ยวนี่เป็นมือกำจับเลย ก็ดูทะมัดทะแมงดี ตรงกลางก็มีตัวสัมผัส touchpad ตัวเลื่อนตัวนี้ใหญ่มาก แล้วก็ด้านขวาก็เป็นเรื่องของการดังเสียงวิทยุ ด้านซ้ายก็เป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ แล้วก็มีตัวกล้อง มีตัว รถว่าปรับยังไง แล้วก็มีตัวระบบเกียร์ มีตัว traction control ใส่เข้ามาให้ด้วย กดคันเร่งพุ่งไป แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ คือถ้า สามร้อยหก แรงม้าและอัตราเร่งเยอะๆอย่างเงี้ย ผมบอกเลยรอไม่นานอยู่แล้วนะครับ Paddle Shift ขนาดใหญ่ จับเหมาะมือ การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยต้องบอกว่า สบายๆเลยนะครับ control ได้ง่าย Paddle Shift ใหญ่ตามสไตล์ของ AMG เนี่ย ทำให้รถ control ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จังหวะ take จังหวะช่วงกดเนี่ยคือผมว่ามัน smooth กว่านะมันมันไม่มันไม่หนักไม่ดุดันเท่าตัว สี่สิบห้า แต่แต่ว่าก็ได้ยิน sound มาความรู้สึกมานะครับดึงแต่ smooth กว่าคือไม่กระโชกโฮกฮากเท่า สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานของเกียร์ค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเกียร์ชุดนี้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับเป็น เซเว่น จี ที่ทาง Mercedes-Benz ใส่เข้ามาเพื่อให้การทำงานเนี่ยมัน smooth นะครับแล้วก็รองรับกับตัวแรงม้าของของตัว ซี แอล เอ สามสิบห้า คันนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นรถขับสนุกอะสั่งได้อย่างใจในภาพประกอบรวมอันอื่นนะครับเอ่อด้านนอกนะผมคือต้องบอกว่าผมว่ามันเป็นรถเล็กกระทัดรัด แต่ว่าด้านนอกเนี่ยก็เน้นเน้นให้มันดูอารมณ์สปอร์ต เน้นได้เรื่องความหรูหรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ถึงกระดุดันมาก ด้านในอันนี้ผมชอบจริงๆ จอตรงกลางเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแผ่นเดียวกันเลย จอตรงแผงหน้าปัดมันดูล้ำเขาบอกดูล้ำดูทันสมัยมาเลยทำให้เรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นอะไรต่างๆ ค่อนข้างเป็นไปด้วยดี แล้วก็คนที่ชอบรถที่ firm firm นะถือว่าช่วงล่างเกาะดีเลยครับ แน่นอนตามสไตล์ของ AMG สมรรถนะสูงๆแบบเนี้ยพวงมาลัย control ดี ช่วงล่างเกาะได้ดีนะครับ เผลอกดคันเร่งไปเมื่อไหร่ก็ทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะโหมดตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยอาจจะกระด้างสักนิดนึง แต่ว่าเดินทางด้วยความเร็วนี้อุ่นใจเลย เพราะว่าเป็นโหมด Dynamic เป็นโหมด Sport Plus เรื่องของการขับขี่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะหนึ่ง Dynamic แล้วเกียร์ที่ปรับก็ตามขึ้นมาด้วย ใครที่ชื่นชอบรถที่ขับ firm firm ขับแน่น ๆ แล้วก็ถูกใจแน่นอน ห้องโดยสารก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่จะมีข้อจำกัดซะหน่อยสำหรับห้องโดยสารทางด้านหลัง เพราะว่าลักษณะของรถที่เล็กแล้วก็ curve ออกมาเนี่ย คนที่ตัวสูงๆอาจจะนั่งแล้วอึดอัดไปสักนิดหนึ่ง โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถขับสนุกครับ คือถ้าในราคา สี่ ล้านบาทเนี่ยนะ ถามผมว่าจับไปเทียบกับอะไรเนี่ยก็มีหลายตัวเลือกอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าบอกว่าได้ความเป็น AMG ได้ความลงตัวก็ถือว่า ขับสนุกถูกใจดีสำหรับ ซี แอล เอ สามสิบห้า AMG คันนี้ครับ ถือว่าขับสนุกทีเดียวนะครับ ซี แอล เอ สามสิบห้า AMG โฟร์ แมติก คันนี้นะครับกำลังเครื่องยนต์กำลังดีครับ ประมาณสัก สามร้อยหก แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์ทำงานต่อเนื่องดี มีโหมด Race Start เหมือนคล้ายๆ Launch Control อะ Race Start ของเบนซ์นี่ก็ใช้งานง่ายนะในคันนี้เข้าเกียร์ปกติเลยครับ เท้าซ้ายเหยียบเบรก เท้าขวากดคันเร่งให้จม เขาจะขึ้นเป็นภาษาไทยเลยนะว่าโหมด Race Start เมนูต่างๆ ก็เป็นภาษาไทยทั้งหมด ในราคา สี่ ล้านทอน หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็ถือว่ามีคู่แข่งอยู่พอสมควรนะครับ ทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั้ง Audi แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นคนที่ชอบ Mercedes-Benz จริงๆ ใช้งานแบบรถซีดาน สี่ ประตู แต่ได้สมรรถนะที่พร้อมจะสร้างความสนุกให้กับคนขับ พร้อมจะสร้างความแปลกใจให้กับรถคันอื่นๆ ที่ ลองอยู่ใกล้ๆ รับรองว่าคันนี้ถูกใจแน่นอนครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
นี้พาคุณผู้ชมมาพบกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ Spirit to Push the Limit เดินทางมาถึงสนามที่ สี่ แล้วนะครับ เพื่อพิสูจน์ความเป็นผู้นำของวงการมอเตอร์สปอร์ต และความมุ่งมั่นที่จะนำเอาเทคโนโลยีจากสนามแข่ง มาพัฒนานวัตกรรมเพื่อยานยนต์ โดยจัดขึ้นที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ในสนามนี้ก็คงยังอัดแน่นไปด้วยความมันทั้ง สี่ รุ่นเหมือนเช่นเคยครับกับ Toyota Vios One Make Race Lady Cup Toyota Vios One Make Race Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race และรุ่นสุดท้ายกับ Toyota Hilux Revo One Make Race ครับสำหรับรุ่นแรกที่แข่งกันในวันนี้คือ Toyota Vios One Make Race Lady Cup ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สมรรถนะการขับขี่ที่คล่องตัวและปราดเปรียว สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นของบรรดาสาวขาซิ่งที่มีใจรักความเร็ว โดยสนามนี้รัชการวัชรเสถียรหมายเลข หนึ่งสองห้า โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ตามมาด้วยสิริภากรแยบยนต์ หมายเลข หนึ่งแปดแปด และอันดับสามเป็นของกุลนิพาอินทรศิริ หมายเลข หนึ่งเก้าเจ็ด ทำให้เราต้องไปลุ้นแชมป์กันต่อไปในสนามสุดท้ายของปีครับ มาถึงในรุ่นของ Vios One Make Race กันบ้างครับ รุ่นที่มีนักแข่งหน้าใหม่เข้าร่วมทำการแข่งขันมากที่สุด แล้วก็ยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้คว้าแชมป์ของปีนี้ไปครอง เพราะคะแนนรวมนั้นคู่คี่สูสีกันเหลือเกิน เรียกว่าขับเคี่ยวกันอย่างหนัก สนามนี้แชมป์ตกเป็นของภูริศไทยทองสุข หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ ที่นำตั้งแต่สตาร์ท เรียกว่าม้วนเดียวจบเลยครับ ตามมาด้วยอันดับที่สอง คือภวิทย์วรรณพิรุณ หมายเลข หกสิบสาม และอันดับที่สาม เมฆรัตคีชา กรันตานนท์ หมายเลข เก้าสิบแปด ทำให้แชมป์ประจำปีนี้ในรุ่นของ Toyota Vios One Make Race ยังต้องลุ้นกันจนถึงสนามสุดท้ายครับ มาถึงในรุ่นต่อไปบ้างครับ เป็นรุ่นใหญ่ของการแข่งขัน นั่นคือ Hilux Revo One Make Race ครับ กับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี บทพิสูจน์ของกระบะสายพันธุ์แกร่ง ที่มีช่วงล่างที่หนึบ สมรรถนะที่แรงสุดขีดของ Hilux Revo ทำให้ทุกคนนั้นขับกันได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันครับ แล้วก็หลังจากขับจนครบเข้าเส้นชัยแล้ว สนามนี้หมายเลข เก้าสิบห้า ครับ เขมรัตน์ขอนพุทธานำแบบม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ตามด้วยเอกสิทธิ์นามแสงผา และประพจน์ชื่นวิจิตรหมายเลข สามสิบเอ็ด เข้ามาเป็นอันดับที่สามครับ ยังเป็นอีกรุ่นนะครับที่ยังไม่เห็นแชมป์ประจำปีครับ ต้องไปรุ้นกันจนถึงสนามสุดท้ายครับ
Put your hands up for Detroit. I love this city.
ปิดท้ายไฮไลท์กันสำหรับรุ่นใหญ่ขาซิ่งครับ Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ที่ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง และระบบเบรก รวมไปถึงทักษะการขับที่ยอดเยี่ยมของผู้ควบคุมรถของนักแข่งทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าขับกันได้อย่างแม่นยำแล้วก็สนุกสนานเลยทีเดียว สนามนี้ครับ เพียวหงปานคว้าแชมป์ไปครอง อันดับที่สองเป็นของหญิงสาวครับ ต้องบอกว่าเป็นขาซิ่งตัวจริงสำหรับทันชนกเจริญสุขวัฒนะ และอันดับที่สามเป็นของเคนทาโร่ชิบะครับ ลุ้นกันอย่างสนุกเลยนะครับสำหรับการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ ในสนามที่สี่ ของปีนี้ ที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ผลการแข่งขันของแต่ละรุ่นก็ต้องบอกว่าเป็นไปอย่างสนุกสนานครับ ลุ้นกันแบบว่าตื่นเต้นเลยทีเดียว สมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเราจะได้รู้กันครับว่าใครจะสามารถครองแชมป์ประจำปีนี้ไปครอง และในสนามนี้ก็ยังอัดแน่นไปด้วยความมันทั้ง สี่ รุ่นเหมือนเช่นเคยครับ กับ Toyota Vios One Make Race Lady Cup Toyota Vios One Make Race Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race และรุ่นสุดท้ายกับ Toyota Hilux Revo One Make Race ครับ สำหรับรุ่นแรกที่แข่งกันในวันนี้คือรุ่น Toyota Vios One Make Race Lady Cup ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สมรรถนะการขับขี่ที่คล่องแคล่วและปราดเปรียว สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นของบรรดาสาวขาซิ่งที่มีใจรักความเร็ว โดยสนามนี้แชมป์อันดับหนึ่งตกเป็นของนักแข่งสาวสวยกมลชนกบุญคร่ำหมายเลข หนึ่งเก้าเก้า มันกันต่อในรุ่นของ Vios One Make Race ที่มีนักแข่งหน้าใหม่เข้าร่วมทำการแข่งขันมากที่สุด โดยแชมป์สนามนี้ตกเป็นของภูริศไทยทองสุข คว้าอันดับที่หนึ่งไปครอง ส่วนอันดับที่สองตกเป็นของพิสารสาสกุล หมายเลข ยี่สิบสอง และอันดับที่สามณัฐวุฒิสิทธิ์คำทัพ หมายเลข สามสิบแปด ครับ สำหรับรุ่นใหญ่ Hilux Revo One Make Race เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี บทพิสูจน์ของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งกับช่วงล่างที่หนึบและสมรรถนะที่แรงสุดขีดของ Hilux Revo ทำให้ทุกคนผ่านเข้าเส้นชัยได้อย่างยอดเยี่ยมทุกคัน โดยตำแหน่งแชมป์อันดับที่หนึ่งตกเป็นของโสพลภูมิรินทร์หมายเลข สามสิบหก อันดับที่สองเป็นของเอกสิทธิ์นามแสงผา และอันดับที่สามเขมรัตน์ขอนพุทธาครับ ปิดฉากสนามสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ กันด้วยรุ่นของ Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race ในเครื่องยนต์พิกัด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ที่ผสานกันอย่างลงตัวระหว่างเครื่องยนต์ ช่วงล่างและระบบเบรก ส่งผลให้การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมควบคุมรถได้อย่างแม่นยำ หลังจากขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันนะครับ ต้องบอกว่าสนามนี้สนุกสุดๆไปเลยครับ แชมป์ก็ตกเป็นของทันชนกเจริญสุขวัฒนะ โดยมีสันหวัฒน์วงเจริญตามเข้ามาเป็นอันดับที่สองและอันดับที่สามตกเป็นของเอกสิทธิ์งามแสงผาครับ ครับสำหรับผลการแข่งขันของ Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ ในสนามสุดท้ายปีนี้ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ จบไปอย่างสวยงามนะครับ เห็นกันไปแล้วนะครับว่าผู้ที่คว้าแชมป์ของแต่ละรุ่น รวมไปถึงนักแข่งที่ทำผลงานได้ดีขึ้น มีใครกันบ้าง ถือว่าปีนี้ก็ลุ้นกันอย่างสุดมันเหมือนเช่นเคยตลอดทั้งปีนะครับ เอาเป็นว่าใครที่พลาดไปก็ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะปีหน้าการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบเอ็ด จะกลับมาขับเคี่ยวกันอย่างแน่นอน สำหรับคนที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่ Facebook Instagram YouTube ที่ Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน จี๊ดจ๊าดไหม ซี แอล เอ สามสิบห้า พอไหม
ส่วน ซี แอล เอ นี่ก็โหหนูหลิ่งจริงๆตัวเล็ก
โอ้ แต่แต่โดยส่วนตัวผมว่าผมจะชอบแฮชแบ็กมากกว่า
ครับ
คือซี
อืมอ๋อ
แอล เอ เนี่ยมันสำหรับคนที่แบบชอบซีดาน คือข้างหลังมันจะแบบที่นั่งมันจะเล็กๆหน่อย
ครับ
นะครับ แต่ก็บอกแล้วว่า สามสิบห้า ก็พอ ไม่ต้องไปถึง สี่สิบห้า หรอก
ครับ
แค่นี้ก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับอ่ะ
อืม
สัปดาห์หน้าจะสมหวังสุพัฒน์หรือเปล่า
ครับ
จะได้
ล้อม <laughs> จะครบเดือนไหม
จะได้มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า นะครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันสัปดาห์หน้าเอาใจช่วยโจ๊กรองเมืองด้วยนะครับสัปดาห์นี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ